ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันในสวนผักคื่นช่ายนะคะ มีมีหลายอย่าง มีหลายอย่าง แต่ว่าวันนี้ตั้งใจจะมาถอนคื่นช่ายให้ดู เพราะว่าพรุ่งนี้มีคิว จะต้องเก็บไปขาย นี่ ต้นกำลังพอดีเลย กอใหญ่ๆ อวบๆ ที่นี่ตลาดบ้านนอกนะคะ เราจะเอาไปเป็นกำ เอาไปกำเป็นกำ กำละห้าบาท เราจะไม่ได้ชั่งกิโลเหมือนในเมืองนะคะ รุ่นนี้จะพอสำหรับเมษานี้น่าจะพอ เพราะยาวไปถึงนู่นเลย ก็ค่อยเก็บทุกทุกวันขายเช้าขายเย็นค่ะ เอ่อ ส่วนด้านนี้จะเป็นถั่วฝักยาวกำลังขึ้นค้าง ไอ้ที่ขึ้นค้างก็จะเป็นถั่วฝักยาว ไอ้ถัดไปนู่นก็จะเป็นถั่วพุ่ม ปลูกผสมผสานนะคะ ส่วนข้างๆนี้เป็นผักชี นี่ผักชีจีน ส่วนนั้นจะขี้เหร่นิดนึงผักชีลาว อากาศร้อนปลูกยากมากเลย อันนี้ให้ชมก่อนนะคะ เดี๋ยวจะถอนผักให้ดูละ ส่วนข้างล่างนู้น ในทุ่งนานู้นจะเป็นแตงกวา เป็นสวนฤาษีผสมอะค่ะ ทุกทีเคยพรีเซนต์แต่ฤาษีผสมในงวดนี้เราจะมาถอนผักคื่นช่ายให้ดูค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้ถอนไปแล้วบ้างบางส่วน เดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้างน้ำแล้วก็มัดกำนะคะ คื่นช่ายเนี่ย ถ้าเราถอนถอนดึงขึ้นมาเลยอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าปริมาณรากเขาจะเยอะ เราก็จะล้างลำบากนิดนึง อยู่จะใช้วิธีถ้าเป็นต้นใหญ่ก็จะใช้มีดตัดตรงที่โคน มีดกรีดลงไปก่อนนะคะ มันจะดึงง่ายแล้วต้นเขาก็จะไม่ช้ำ นี่ เพราะว่ารากเขาเยอะมาก ถ้าเกิดว่าเราถอนขึ้นมาทั้งยวงเลย เดี๋ยวจะลองถอนให้ดูนะคะ ลองถอนขึ้นโดยที่เราไม่กรีดมันจะเป็นยังไง มันจะยากมากแล้วต้นมันก็จะช้ำ นี่ หรือบางทีมันก็จะขาดไปเลย เราจะไม่เสี่ยงนะคะ เราจะสงสารค่ะ เดี๋ยวมันจะเสียราคา ลูกค้าก็จะเก็บได้ไม่นานด้วย นี่ กรีดก่อนเนี่ย มันจะดึงง่ายกว่ากันค่ะ ไม่ต้องออกแรงเลย อันนี้เพื่อนๆถ้าจะปลูกอ่ะ ใช้ ถ้าไปซื้อที่ตลาดก็ใช้แบบต้นอย่างนี้ เราไปซื้อแล้วก็กินใบ แล้วก็เอาต้นปลูกได้เลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยากลองฝีมือก็ซื้อเป็นซอง ซองละสิบบาท เอามาโรย แต่ว่าจะใช้เวลานานมากกว่าปลูก ปลูกลำต้นนะคะ แต่ว่าเราจะได้ปริมาณที่เยอะมาก แต่ว่า น่าจะร่วมสองเดือนค่ะ กว่าจะได้ต้นขนาดนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้พอได้ไปอย่างนี้แล้วเราก็จะไปล้าง ล้างล้างให้สะอาด แล้วก็มามัด ห้าบาทของที่นี่นะคะ จะประมาณนี้เลย นี่ ต้นหนึ่งต้นใหญ่กับหนึ่งต้นเล็ก เราจะไม่ได้ชั่งนะคะ เราจะ ขายแบบว่าตามใจฉันเลย อย่างนี้เลยค่ะ มัดโตๆอย่างนี้ห้าบาท แล้วก็ปลอดสารด้วยนะ กินสุดคุ้มสุด นั่นเลย ยำจานหนึ่งได้นั่นเลยห้าบาท นี่ เดี๋ยวเขาน่าจะพาไปดูแปลงต้นหอม เนี่ยค่ะ สำหรับคื่นช่ายเราก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะ เอ่อ ตัวนี้จะไม่ค่อยมีโรคมีแมลงนะคะ แต่ถ้ารดน้ำไม่เพียงพอให้ให้ปุ๋ยคอกไม่เต็มที่ โรคแมลงก็มีอยู่ เหมือนกัน มี มี มีข้อควรระวัง เรื่องเดียวก็คือต้องให้น้ำให้เพียงพอ เนี่ยค่ะ ขนาดรดน้ำเช้าแล้วนะคะ พอ เนี่ยถึงเย็นเนี่ย ดินยังชื้นอยู่เลย นี่ แบบนี้คือใช้ได้ ถ้าแห้งเนี่ยเพลี้ยจะมา ต้องไม่ให้ดินแห้งเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ